ภรณ์นะคะ ในรายวิชาวิทยาศาสตร์ค่ะ ปี สองพันยี่สิบห้า นะคะ กันต่อเนาะ อืม เรามาถึงข้อที่ สิบ ค่ะ ตารางแสดงภาพและสัญลักษณ์ของอุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส์ที่สามารถพบได้ในวงจรไฟฟ้านะคะ อันนี้เป็นชื่ออุปกรณ์จากภาพแล้วก็สัญลักษณ์นะคะ ตัวต้านทานนะหน้าตาจะเป็นแบบนี้นะ สัญลักษณ์เป็นแบบนี้ค่ะ แบตเตอรี่นะคะ ถ่านไฟฉายนะ ก็จะมีขีดแบบนี้ อ่า นะคะ ขั้ว ขั้วที่มันสั้น เป็นขั้วลบ ขีดยาวเป็นขั้วบวกนะ หลอดไฟค่ะ นะคะ สัญลักษณ์แบบนี้นะ ตัวเก็บประจุจ้ะ นะคะ ก็จะเป็นแบบนี้ สวิตช์นะ เป็นแบบนี้นะคะ โจทย์ถามว่า ถ้า เออ ถ้าวงจรไฟฟ้าประกอบด้วยสายไฟ แบตเตอรี่สองก้อนนะจ๊ะ หลอดไฟสองก้อนนะ สวิตช์หนึ่งอัน แล้วนำมาต่อแบบอนุกรมกัน ข้อใดแสดงแผนภาพวงจรไฟฟ้าดังกล่าวได้ถูกต้อง เอามาต่ออนุกรมกันนะ โอเค พร้อมนะ จากตรงเนี้ยเรารู้แล้วมีแบตเตอรี่ หลอดไฟ มีสวิตช์นะคะ กอไก่ดูนะ อันนี้คือตัวต้านทาน โจทย์มีตัวต้านทานไหม ไม่มี <laughs> ถูกไหม อันนี้ก็ผิดเลย ต่อไปค่ะ มาดูต่อนะ นี่เหมือนกัน เห็นไหมในโจทย์ไม่มีตัวต้านทานนะคะ ตัดทิ้งได้เลยจ้ะ อ่ะ ต่อเลยนะ อันนี้ ซึ่งจะมีสองข้อนี้ ถูกไหม แบตเตอรี่สองก้อนนะคะ แบตเตอรี่อันนี้คือหนึ่งก้อนนะ จะเป็นหนึ่งคู่นะจ๊ะ อันนี้แบตเตอรี่หนึ่งก้อน ทำไฟฉายหนึ่งก้อนคือหนึ่งคู่ ถูกไหม อันนี้เขาบอกว่า เฮ้ย ให้เราต่อ ให้เราต่อเป็นแบตเตอรี่สองก้อน อันนี้หนึ่งก้อนเอง ผิด ดังนั้นตอบข้อไหนทันทีเลยคะน้องๆ ตอบข้ององูค่ะ ไม่ยากเลยใช่ไหม เราไปต่อนะคะ ข้อที่สิบเอ็ดค่ะ จากวงจรไฟฟ้าภายในบ้านดังต่อไปนี้ เออ นะคะ วงจรไฟฟ้าภายในบ้านนะ อ่ะ อันนี้ สังเกตนะคะ หลอดไฟ A B ตัวเนี้ยต่อแบบไหน อนุกรมนะคะ คำว่าอนุกรมหมายความว่ายังไงเอ่ย ถ้าหลอดใดหลอดหนึ่งดับ ก็ดับทั้งวงจรไปเลย ถูกไหม นี่คือแบบการต่อแบบ เอ่อ อนุกรมนะคะ ส่วนตรงนี้ นี่ไหม ตรงนี้ก็จะบอกว่า เอ้ย นี่ก็ต่ออนุกรมอีกเหมือนกัน C กับ D ต่ออนุกรมเหมือนกัน ถูกไหมคะ นะ กับ เอ่อ เครื่องซักผ้าเนาะ ใช่ นะคะ นะ อืม อืม ส่วนตรงนี้ เห็นไหม ถ้ามองอย่างเงี้ย ก็ต่ออนุกรมเหมือนกัน หม้อหุงข้าวกับตู้เย็น ต่ออนุกรมกัน ถูกไหม นะคะ ถ้าตรงเนี้ย ไฟไม่ติด ถูกไหมคะ ใช้งานไม่ได้ ดังนั้นตู้เย็นก็ใช้งานไม่ได้เหมือนกันค่ะ ข้อใดถูกต้องป่ะพร้อมกัน ถ้าหลอดไฟ A ชำรุดไหน A อยู่ไหน อยู่ตรงนี้ นี่ หลอดไฟ A ชำรุดนะคะนะ หลอดไฟ A ชำรุด เขาบอกว่าเตารีดจะใช้งานไม่ได้ จริงไหม นี่ไง เขาต่อแบบไหนอยู่ หลอดไฟ A หลอดไฟ B และเตารีดต่อแบบ อนุกรม ถูกไหม คือต่อแบบอนุกรมอะ เออ หลอดไฟ A ดับ B กับเตารีดใช้งานไม่ได้อยู่แล้ว ถูกไหมคะ ดังนั้นข้อนี้ตอบข้ออะไรทันทีเลย ข้อกอไก่ค่ะ นะ เสร็จเรียบร้อยแล้วจ้ะ อืม ไปต่อนะคะ เรามาดูข้อที่สิบสองกันค่ะ เด็กคนหนึ่งถูกท่อ พี วี ซี ไม่ถูกนะ ถู ขอโทษที เด็กคนหนึ่งถูท่อ พี วี ซี กับผ้ากำมะหยี่ แล้วนำไปเจาะใกล้เศษกระดาษเล็กๆ ปรากฏว่าเศษกระดาษดังกล่าวติดท่อ พี วี ซี ขึ้นมา ข้อใดอธิบายสาเหตุที่ ท่อ พี วี ซี สามารถดูดเศษกระดาษได้เหมาะสมที่สุดเลย นะคะ ได้เหมาะสมที่สุดนะ อ่ะ มาดูนะ อันเนี้ยท่อ พี วี ซี ใช่ไหมนะคะ เมื่อเราถูกับผ้ากำมะหยี่แล้ว มันสามารถดูดเศษกระดาษตรงนี้ได้นะคะ แน่นอนนะ จากตรงนี้ อ่ะ ผ้าเนี่ยนะคะ ที่เราไปถูเนี่ยนะคะ มันก็จะมีเป็นลักษณะของการเป็นฉนวนเนาะ ซึ่งมีประจุบวกประจุลบที่มันเท่าเทียมกันนะคะ ที่มันเท่ากันอยู่ ถูกไหม เมื่อเราไปถูปุ๊บ อ่ะ มันก็จะมีการแบบลักษณะของ การถ่ายเทประจุเกิดไฟฟ้าสถิตชั่วคราวประมาณนี้ค่ะ นะ ดังนั้นกอไก่ไหม การถูท่อ พี วี ซี ทำให้เกิดแรงไฟฟ้าขึ้นนะคะ หรือเรื่องไฟฟ้าสถิตนั่นเองค่ะ ตอบข้อกอไก่นะคะ นะ อ่ะ ต่อไปค่ะ มาดูข้อที่สิบสามกันต่อจ้า คลิปนึงอาจจะหลายข้อนิดนึงนะ นะคะ ข้อที่สิบสามค่ะ พิจารณาตำแหน่งของดวงอาทิตย์ โลกและดวงจันทร์ที่กำหนดให้ดังภาพค่ะ พิจารณาตำแหน่งของดวงอาทิตย์ โลก ดวงจันทร์ตามภาพนะคะ อันนี้ดวงจันทร์ตำแหน่ง A ดวงอาทิตย์ แล้วก็ดวงจันทร์ตำแหน่ง B C และก็ D อันนี้คือโลกของเรานะคะ แล้วก็บอกเออเนี่ยทำมุมตั้งฉาก ตั้งฉากกัน เก้าสิบ องศาค่ะ เขาบอกว่าเมื่อผู้สังเกตอยู่บนโลก อ่า บนโลก ดวงจันทร์จะต้องอยู่ที่ตำแหน่งไหนนะ จึงมีโอกาสเกิด เกิดอะไรคะ สุริยุปราคาเต็มดวง และจันทรุปราคาเต็มดวงตามลำดับนะ เขาถามเราสองอย่างนะ ดูดีๆ อันแรกค่ะ สุริยุปราคาเต็มดวง กับจันทรุปราคาเต็มดวง ถูกไหม ก่อนอื่นเลย น้องๆต้องรู้ว่าการเรียงลำดับของสุริยุปราคาเรียงแบบไหน ถูกไหม นะคะ อ่ะ โทษทีสะอึก <laughs> สุริยุปราคาค่ะ อืม เราต้องรู้ว่ามีการจัดเรียงแบบไหนถูกไหม โอ้ย นะคะ ให้จำมาว่าเป็น S M E สุริยุปราคา S M E นะ เรียงเป็นอะไรเอ่ย Sun Moon แล้วก็ Earth ถูกไหม Sun ดวงอาทิตย์ก่อน ต้องอยู่ในแนวระนาบเดียวกันนะ Sun Moon แล้วก็ Earth ดวงอาทิตย์ ดวงจันทร์ แล้วก็โลก งั้นตำแหน่ง B ขึ้นก่อนค่ะ B ก่อนนะ ต่อมา เนี่ย อันเนี้ย สุริยุ สุริยุปราคาคือพระอาทิตย์โดนบังถูกไหม <coughs> โอเค B ขึ้นก่อนนะ อันนี้คือ B ต่อไปค่ะ จันทรุปราคา เราเรียงได้ว่า S E M นะคะ ก็คือดวงจันทร์โดนบัง ดวงจันทร์โดนบัง นะคะ S คือ Sun E Earth M คือ Moon ถูกไหม อ่ะ ไล่มา ดวงอาทิตย์ โลก แล้วก็ดวงจันทร์ นี่ เราเรียกว่าจันทร์ ใช่ไหมเอ่ย จันทรุปราคา งั้นตำแหน่งไหนคะ ตำแหน่ง D D นะ เขาบอกให้เราเรียงตามลำดับ B ก่อนแล้วค่อยไป D ใช่ไหม จากนั้นตอบข้อไหนเอ่ย ตอบข้ององูนั่นเองค่ะ อือฮึ ตอบข้ององูนะ โอเค คลิปนี้ครูขอจบเพียงเท่านี้นะคะ ฝากกดติดตาม กด subscribe เป็นกำลังใจให้ครูด้วยนะคะ และครูก็ขอให้น้องๆทุกคนสอบเข้าโรงเรียนตามที่ตัวเองต้องการไว้ติดทุกคนเลยนะ นะคะ ขอให้ติดทุกคนเลยนะ